อันนี้น้ำพริกกะปิมีหลายอย่างเลยจ้า มาพี่น้องมากินน้ำกัน
อยู่ใกล้แท้
สวัสดีสบายดีจ้า อยู่ใกล้แน่เด้อวันนี้ มากินข้าวนำกันมีหลายอย่างเลย
มีไข่เจียว
ไข่เจียวก็มี
แตงกวาก็มี
ยำมียำปลาหมึกอะไรกะ หมูยอ
ยำปลาหมึกใส่หมูยอวุ้นเส้นเจ้า
ใส่หมูยอวุ้นเส้น
เรามาถ่ายอีสาน
ไข่เจียวนี่ก็ไข่เจียว
เดี๋ยว FC ว่าเสียงดังเมื่อกี้เอาออกไปก่อน
อันนี้น้ำพริกกะปิมีหลายอย่างเลยจ้า มาพี่น้องมากินน้ำกัน ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า ยำหมกม่วงยำหมกม่วงกับมีจ้า มีหลายอย่างเลยกินนำกันสามคน <laughs> มาจ้า แซ่บๆจะมีแต่น่าแซ่บๆ จักสิเอาหยังก่อนเนาะบัดนี้ เอาไก่ก่อนกันแล้วกัน ทอดไก่กับกรอบ
ยำโอเคไหม
เอากล่องอยู่ผู้เดียว ยำก็อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ปลาหมึกลวกแป๊บเดียวเอง เรื่องรางแข็ง
กินข้าวกับเจ้านายมันนี่เจ้านายอยู่ทั้งหน้า
เจ้านายกำลังกินไข่เจียว
เจ้านายใจดีมากินข้าวนำ เฮ็ดกับข้าวให้พร้อม เฮ็ดยำให้พร้อม
แซ่บอ่ะแซ่บหลาย
แซ่บ แซ่บแซ่บ เอาผักบุ้งห้อง
เอาถุงไหม
แซ่บอยู่ครับลุงแซ่บ
ออกเค็มๆเนาะ
ไปกินเข้มเลย
พ่อเราบอกให้เคี้ยวดังๆ ไม่มีแตงไทยเมื่อวานไม่มี ยอดกินมันกรอบดี น้ำก็ไม่ค่อยมีกรอบ อันนี้ไม่ได้ลวกนะนึ่ง
อืม
ลวกแล้วเสียดายวิตามินออกหมดถ้านึ่งไม่เป็นไร
แซ่บหลาย
อาม่าอย่าบอกฉี่ตอนนี้ เสียบรรยากาศหมด คือกับข้าวโอเคนะไม่เค็ม กินเล่นเค็มอ่ะ มันไม่เปรี้ยวเนาะ
ค่ะ
ไม่เปรี้ยว
ก็มะม่วงมัน
อ่า น้ำมะม่วงมันที่พี่อ้ายให้เหรอ
ใช่
อืมคิดว่ามะม่วงเปรี้ยวทำไมมายำแล้วมันไม่เปรี้ยว
หนู อยากกินยำแบบมันต้องมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นมะม่วงมันเลยก็ยำไปเลย
อ่า นะคะ อันนี้อ่ะไม่เห็นตักเลย
มือไผ่เงาเช้าได้เช้าเอาเด้อจ้า
ที่ไก่ย่างที่นั่นเหรอ
ค่ะโครงไก่อร่อยนะคะ
อ๋อซื้อที่ตลาดเหรออืม
มันชอบกินโครง
อืม
เนื้อไม่เยอะ
เนื้อมันบางๆเนาะไม่เยอะ
มันติด กระดูก
พี่ก็ชอบกินเนื้อบาง
หนังไก่ให้ได้มันนะ กินน้ำกันหลายๆคนแซ่บๆค่ะ อ๋อ ไม่ไปทางโน้น
โครงไก่เอามานึ่งก็แซ่บเด้เนาะลุง
โครงไก่ปะ
เอามาสับ
ในโลตัส
อืม
ในโลตัสมี
อ๋อหมักตะไคร้กับนั่นเหรอเนาะหมักใส่เครื่องใส่พริกที่บ้านเฮามา
อืม
มันไม่หนึ่ง
ๆเอามาทำอะไรนะ
นึ่ง
โครงไก่เหรอ
โครงมันค่ะอ้อย
เอามานึ่งกินกับอะไร
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ผมไม่ชอบกินไข่เจียวถ้าเป็นแบบนี้กินค่ะถ้าเป็นแบบนี้กิน
อ๋อเหรอ พี่ออนนี่เห็นไข่เจียวไม่ได้เลย ชอบมากเลย
ชอบ
อืม
ทำไมเจียวไข่ฟูจัง
มีเคล็ดลับ
เจียวแบนแต่
มีเคล็ดลับ
ทำอะไรอะ ใส่มะนาว
มะนาว
อืม
ใส่มะนาวใส่น้ำมันลงไป
อืม
น้ำมันที่ร้อนๆน่ะใส่ลงไปในไข่ตีตีตีอีกทีใช่ไหมเราเอาลงไปทอด
อ๋อ
ถ้ามันจะนุ่มด้วยไข่
หนูเจียวที่ไรแบนแต่
อืม
อย่างไรนะอืม
เอาพี่น้องอ่ะสิป้อน อยู่ใกล้ไอ้แท้
เหมือนอะไร ไม่ได้เลย มีช่องอะไรดูได้บ้างเนี่ย
กินเล่นอย่างเงี้ย ยำหม่องๆสีเข้มๆหน่อยหนึ่งแต่ก็ เจ็บอยู่
รวมใส่ข้าวคั่วด้วยเหรอ
ใส่ข้าวคั่วด้วยค่ะ พริกป่น
อ๋อ
วันนี้ค่อยไป ยังดีมันมีคูปอง75 บาทนะต้องรีบใช้อ่ะเดี๋ยวหมดอายุ ก็ให้ใช้ได้ถึงวันที่25เอาใส่แล้วก็โทรมาคุยมาบ่นเหรอ
อืมแล้วบ่นทำไมมันเป็นงานเนาะเราทำไม่ได้ก็ลาออกเลย ผมไม่เคยบ่นนะค่ะอืม
อ๋อ
ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ลาออกเราก็เปลี่ยนงานใหม่
ลูกค้าจุกจิกหรือว่าไง
ไม่อะไรหรอก
อาม่าอันดีอย่างหนึ่งอาม่าไม่เคยด่านะพี่อ้อย
ไม่ยุ่งใช่
มีแต่ว่าตัวเองแต่ตายก็ว่าตัวเองแต่ไม่
เคยว่าใช่ไหม
น่า
ว่าแต่ตัวเอง
เออ
ไม่เคยว่าคน
ไปตายไป
ทำ
อื่นเลย
ก็ดี
อะไรไม่ได้วันนั้นพี่ก็ไม่ได้เล่าให้ลงฟัง
อืม
ทำอะไรก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ตายจะไปไหนก็ไป
อ๋อ เคย
พี่ก็ตกใจนะเอามาคือหวานสิ
เคยเบาอยู่ ฉันเคยเบา
อืม
แกพูดนี้บอกแกก็ เนาะ
ค่ะ เคยพูด
บ้าน
อ๋อเขาก็เลยส่งเด็กไปดูแกต่อ
ใช่ก็เลยส่งเด็กไปอยู่ที่นู่น
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละจ้าเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสวัสดีสบายดีจ้า
สบายดีค่ะ